เอาหน่อยโอ้เอาหน่อย เอาหน่อยโอ้ เอาหน่อย
โอ้เอาขึ้น
เชียร์บอล
เอาหน่อยเอาหน่อย นี่กูเพิ่งได้เดินออกจากห้องประชุมนะ
ได้ยินละ
สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงไอ้อู๋เอาเวลาชีวิตกูไป
พี่ลิฟพี่ออยนั่งโรฮิงญาอยู่ข้างล่าง
ซึมเลย
ใช่ใช่ใช่
มึงไม่บอกกูไอ้ที่ไอดอลกูเก้าสิบมา
ชนเผ่าโรฮิงญา
ก็บอกว่าพี่ขึ้นไปนั่งข้างบนไม่มีโซฟาดีๆพี่ก็ไม่เอากันพี่ลิฟก็นั่งเล่นคอมจะเอียงไปข้างล่างข้าง
ผู้พี่คนชนชั้นล่างผู้พี่คนชนชั้นล่าง
เขาอยู่ข้างล่าง
ผมชอบอยู่ข้างล่างไม่ชอบขึ้นข้างบน
พี่ลิฟพี่ออยพี่ปีนี้พี่อายุเท่าไหร่กันล่ะครับอยากรู้มากเลยพี่
ธันวาที่ผ่านมาสี่สิบเจ็ด
ไม่ถึง
ไม่ถึงอะไรเลยมาแล้ว
จริงเหรอ
เออที่ผ่านมาคือเลยมาแล้ว
หน้าพี่ออยดูไม่ถึงสี่สิบเจ็ด
พี่ลิฟพี่ลิฟ
วันเนี้ยสี่สิบแปด
อุ้ย birthday
วันนี้เลยเหรอพี่
วันนี้
จริงๆเกิด
ไอ้เชี่ยเฮ้ยเอาเทียนมาดิเฮ้ย
ของขวัญของขวัญ ของขวัญ
มีมีแก้วให้สักใบนะพี่
เ
เออโอ้โห
วันนี้เลยครับ
วันนี้
สี่สิบแปดวันนี้เหรอครับ
สี่สิบแปด
คือแฟนรายการเราบางคนเกิดไม่ทันแต่บอกเลยว่านี่คือถ้าย้อนกลับไปในยุคนั้นก็คือเบอร์ต้นนะลิฟออย เจ อาร์ วอย ลัฟฟี่แนนซี่
เออ
โทษทีว่ะยุคกูยุคกู
เออ
Mission Four Project
เออ
นี่นี่นี่
น้องนั่งดูงงเลยฮะ
พี่โดม
โดม
เจม
พี่ออย
เต๋า
บอยสเกล
บอยสเกล
เจมพี่เต๋า
พี่นุกสุธิดา
หนุ่มสอนราม
เขาให้พี่ทานอะไรกันทำไมหน้าดูเป็นอมตะขนาดนี้ครับ
อยากรู้เคล็ดลับไหม
อยากรู้ฮะ
อันน่ะ
ครับก็ซื้อวันครับก็ซื้อวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไว้ตอนท้าย
ไอ้เหี้ยพี่ออยขายถังเช่าเหรอพี่ออยขายถังเช่าเหรอ ไอ้
เหมือนตอนสัมภาษณ์รายการไง
เออ
ต้องพูด
ต้องปูมาก่อน
เจ็บเข่าเจ็บเข่าแต่ว่ายุคนั้นพี่แบบสุดๆจริงๆพี่ไปรวมกันได้ไงพี่เป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือว่าออดิชั่นแล้วเขาแยกกันแล้วเขามา grouping กันพี่
สมัยนั้นอย่าเรียกออดิชั่นเขาเรียกว่ามา test เสียงเขาถามว่าร้องเพลงได้เปล่าบอกก็ได้นะครับก็เลยลองเข้าไป test เสียงดูพอไป test เสียงปุ๊บเขาก็บอกเออมาเซ็นสัญญา
เฮ้ยอย่างนั้นเลยพี่
ใช่
แล้วเขาก็จับพี่สองคนมารวมกัน
ใช่
วันแรกพี่จำความรู้สึกวันแรกที่พี่เจอกันได้ไหม
เท้าความก่อน
อ่า
ก่อนหน้านั้นมันก็จะมีที่เที่ยวไงมาเจอเขาเนี่ยเขาก็แนะนำอ่ะนี่ลิฟต์นะนี่ออยนะแล้วก็สวัสดีครับมันก็ทำหน้าแบบ
เฮ้ย
มันก็เดินผ่านไป
ตึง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 ใส่
จำหน้าเลย
แบบอ่ะก็ต้อง
ในแบบไง
อ่า
เออหน้าตา
คือคือเกลียดมันนะ
อุ้ยอ๋อไม่ถูกกัน
ไม่ชอบผมไม่ชอบหน้ามันพอเข้าบริษัท อาร์ เอส เขาบอกว่าเฮ้ยเราจะทำเป็นโปรเจกต์ดูโอคู่นะไปทำความรู้จักดีเพื่อนนั่งรออยู่ในห้องเปิดประตูไปมันนั่งเก้าอี้หมุนอยู่อ่ะมันค่อยๆหันมา
เชี่ย The Voice เลย The Voice เลย
คือเห็นหน้าปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่แบบไอ้นี่เหรออะไรเงี้ย
ที่เจอในผับวันนั้น
ใช่
ไอ้เหี้ยนี่เหรอ
แต่เขาบอกว่าไปทำยังไงก็ได้ให้สนิทกัน
ไอ้วิธีการทำให้สนิทกันเนี่ยพวกพวกผมมีวิธีเหมือนกัน
อ่า
ทำไงฮะ
กินข้าวกันเจอ เที่ยวกันไงพี่แบบเราก็เที่ยว
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ใช้ได้เลย
ไม่แต่ ฝั่งผมนะ จริงๆแล้วตอนนั้นก็เริ่มถ่ายแบบจริงๆเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเป็นก็คือพูดไม่เก่งพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเจอใครก็จะแบบหน้าเฉยๆมากกว่าไม่ได้คิดอะไร
แล้วก็ค่อยๆสนิทกันจนทำเริ่มทำอัลบั้ม
ครับ
ทำมันได้จนจบเป็นอัลบั้มแหละเสื้อ crop ตัวแรกที่พี่ใส่พี่คือผู้นำแฟชั่นเสื้อ crop เลย
ยังเก็บไว้อยู่ไหมฮะ
ตอนนั้นคือเอวลอยนะ
อ่าใช่
ลิฟออยนี่คือต้องเอวลอยพี่คือผู้นำเสื้อ crop เลยทุกวันนี้ผู้หญิงก็แต่งตามพี่นี่เสื้อ crop ของแท้
นี่คือพี่สองคนเหรอฮะ
จะใครล่ะจะใครล่ะ
อะไรวะพี่ตอนนี้พี่เขินป่ะหรือว่ายุคนั้นมันเท่
อันอันนี้มันเป็นถ่ายถ่ายแฟชั่นนะ
ถ่ายแฟชั่น
จริงๆ
จริงๆเสื้อเขาก็ยาวแหละเขาพับขึ้นมา
ใช่ไหมยุคนั้น
ไม่เคยชอบไม่เคยชอบเสื้อเลยไม่เคยชอบแฟชั่นไม่เคยชอบอะไรที่บริษัททำให้สักอย่าง
พี่ขึ้นคอนเสิร์ตวันเสาร์นะพี่เนาะ
ใช่
เพื่อเพื่อ
อันนี้มันผ่าน
แต่
ผ่านไปสามสิบปีแล้วไง
แต่แต่เราจะบอกตอนจบไง
ว่า
ตอนแรกอ่ะ
ไม่ชอบ
เลย
แล้วตอนนี้
ก็ยังไม่ชอบก็ยังไม่ชอบชอบชอบเดี๋ยวเพิ่งคือท่าเต้นก็เป็นท่าอะไรที่เราไม่ชอบถ่าย เอ็ม วี ก็ไม่ชอบไม่เท่เสื้อผ้าก็สีสี
นี่อันนี้อัลบั้มที่สอง
อะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันทำให้มัน success
character ทุกอย่างอัลบั้มแรกของเรานะไม่ใช่ตัวตนเราเลยคือไม่ใช่มาจากตัวเรา
ใช่เลย
มาจากบริษัทล้วนๆ
เซ็ตเซ็ต
ใช่
แต่และหรืออะไรก็แล้วแต่โทษนี้ฮะร้านตลับนะครับ
ใช่เฮียอัลบั้มด้วยนะ
เมื่อก่อน
หลายอัลบั้มด้วยหลายอัลบั้มด้วย
นั่นแน่
เมื่อก่อนศิลปินขายร้านตลับนี่เท่ชิบหายเลยนะ
พี่ออยมาเอิดใส่ผมทำไม แล้วเราคนนี้ก็ไม่
คุยไปเดี๋ยวเด็กมันจะไม่รู้
อ๋อ
คุยให้เด็กมันดู
ทำไมขายได้ร้านตลับเพราะอะไร
คือเป็นเป็นม้วนเทปใช่ไหมมันฟังแล้วมันยืดเขาก็ซื้อเผื่อเขาซื้อสองอันยืดปุ๊บก็เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็อีกอันหนึ่งมาฟัง
ถ้าเด็กสมัยนี้ไม่ทันนะ
เชี่ยแช่ตู้เย็นนี่คือเรื่องจริง
สมัยก่อนนะ
เหมือนเราเล่นเกมเล่นเกมสมัยก่อนยังต้องเลียตลับเลยพี่เอาเสร็จแล้วก็แบบเอาน้ำลายแตะๆแล้วถูๆ
ใช่เหรอ
ปกติ
เลียมึงเลียตลับ
อะไรอ่ะ
ไม่มึงไม่ได้เลียตลับไอ้อู๋มึงเลียอย่างอื่นด้วยไอ้อู๋มึงเลียอย่างอื่นด้วย
เลียตลับทำไมอ่ะ
เลียทำไมอ่ะ
มันเป็นสูตรพี่
มันเหมือนเป็นฝุ่นไปแล้วเรา
เออมันเป็นฝุ่นเป่าก่อนแล้วก็เลียตลับทีนึงเลียติดตรงขอบตลับอ่ะอยากให้เล่าตอนพี่ทัวร์คอนเสิร์ตสมัยก่อน
เขย่ารถตู้
รถตู้ขับแล้วมีมอเตอร์ไซค์ตามไหม
ยังไม่รถตู้ด้วยคือสื่อโซเชียลไม่มีเลยโทรศัพท์นี่แทบจะไม่มีกันเลยมันก็เกิดความที่แบบไม่เชื่อว่าเขาจะไป
ไปจริงหรือเปล่า
ก็เลยต้องแห่
ใช่
ใช่พอไปถึงวันนั้นแล้วอ่ะเหมือนบัตรมันยังไม่เดินอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่มียอด
อย่างแรกเลยต้องไปที่
คลื่นวิทยุ
คลื่นวิทยุ
ไปพูดว่ามาจริง
มาแล้วนะครับ
อะไร
แล้วคนก็จะมารอ
คนเฮ้ยมาจริงหรือเปล่าวะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเย็นนี้แห่รอบเมือง
นั่งหลังรถกระบะแล้วก็เหมือนเหมือนรถไอ้ที่โฆษณาหนังอะไรอย่างเงี้ยว่ารถกับข้าวเลย
พี่น้องครับ
เจอกันวันนี้ครับลิฟออยเต็มวงครับ
ใช่ครับมาแล้วครับกับข้าวกับข้าว
ใช่
แล้วก็อยู่ไม่ได้ออกจากบ้านเหรอพี่เหมือนรู้ว่ามัน
อยู่หลังกระบะแล้วก็ bye bye
อ่าเพราะมาจริง
มีเขย่ารถตู้พี่
นี่เขย่ารถตู้
รถตู้เราเราเล่นคอนเสิร์ตเสร็จใช่ป่ะเวลาจะออกจากที่คอนเสิร์ตข้างถนนเขาก็ตบรถตู้
ใช่วัฒนธรรมตบรถตู้
แล้วพี่ทำไงอ่ะพี่ก็
ลงไป
ไม่ใช่รถเราเนี่ยเกี่ยวไม่ใช่รถเราเนี่ยเกี่ยว
แอบ แอบพี่ไม่ได้
คนพาไป
มุกมุกอ่ามุก
หยอก
แฟนคลับเมื่อก่อนสำคัญไม่ว่าจะทำอะไรเราก็ไม่เป็นไรครับ
เดินทางลงเครื่องนี่ก็แบบรอตั้งแต่สนามบินแล้วไหมฮะ
ก็มีนะ
ก็มีบ้างแต่ส่วนมากจะจะรอที่สถานีวิทยุเยอะ
ส่วนใหญ่รถตู้ เนี่ยคือเด็กมาเขย่าเองหรือว่าพี่เคยเขย่าในรถตู้แล้วรถตู้เขย่า
มีแต่รถส่วนตัวรถตู้ไม่มีมีแต่รถส่วนตัวรถตู้ไม่มี
เอารถเอง
เอาทำไม
ทางที่บ้านยังไม่ค่อยดีอ่ะแล้วแบบ
อ่า
อ๋อคู่ค่าคู่ค่า
อ่า
ขยโยกขยเยกขยโยกขยเยก
เฮ้ย
ลมเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะอัลบั้มแรกคือ
ลมบจอย
ลมบ่จอยลมจอย
ลมบ่จอยลมบ่จอยลมบ่จอยโอ้ยนี่ดูสิเธอมาฉันใส่
แสดงว่า อัลบั้มแรกเพลงแรกออกมานี่ก็คือ success เลยใช่ไหมฮะในยุคนั้น
นี่
ของแปลก
อาจจะเป็นความอืมของแปลก
แอบมีเธอที่ชุดไหนครับพี่
ชุดสอง
ชุดสัวห้าสอง
ชุดสองอ่า
เนี่ยชุดแรกเลยนี่
นี่ชุดแรกมึงดู
นี่
ชุดแรกชุดแรก
ไออาร์ตมึงดู
นี่ใครฮะเนี่ย
หืม
เขาเอง
เฮ้ยผมว่า
หืม
เขาเอง
เฮ้ยผมว่า เฮ้ยผมว่าพี่ออยเด็กๆพี่ออยหน้าเหมือนน้องโชกุนพ็อกซี่นะมุมเนี้ย
ครับ
ซึ่งลิฟออยทั้งหมดมีกี่อัลบั้มครับลิฟออยสองหรือสามห้า
ติ๊กตอกติ๊กตอก ตอก ไม่ฮะถ้ารวมๆแล้วที่เคยนับนะน่าจะประมาณห้าหรือหก
โอ้
ใช่ประมาณห้าหรือหก
เยอะนะเนี่ย
โอ้โหแล้วหนึ่งล้านทุกเกือบทุกอัลบั้มเลยไหมฮะ
อืมอืม เราไม่รู้ครับเพราะให้เรามาแค่ล้านเดียว
เอ๊ะเราควรคุยเรื่องงานไหมพี่ เราคุยเรื่องอื่นไปเลยไหมฮะ
ไอ้พวกคุณเล่นละครเดี๋ยวเพื่อน
เออเออเออ
ไม่พี่ก็เล่นละครมาเยอะด้วยนะ
ใช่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 
เล่นละครเยอะด้วย
ใช่
เอ
ทีมงานนั่งกันหน้าเหลือหลาแล้ว
อ พี่ออยนี่เล่นละครมาห้าสิบหกเรื่อง
โอ้โห
จริงเหรอ
อืม
ห้าสิบหกเรื่องโคตรเยอะ
ก็คือน่าน่าจะหลังจากที่อยู่กับ อาร์ เอสแล้วก็ออกมาเล่นละครตลอดเลย
ครับ
อ่า
อืม
เราก็เคยร่วมงานกัน
ใช่เคยเล่นเอ้ยผมเล่นหนังหรือ
เออ เล่นหนังเล่นหนังเพื่อนกันเฉพาะวันแพะเพื่อนกันเฉพาะวันแพะ
พระ
พี่ออยเล่น พี่มดดำ
เพื่อนกันเฉพาะวันแพ้ไอ้เหี้ยกูเกือบรับไม่ทันเมื่อกี้ห้าสิบหกเรื่องนี้พี่ออยเป็นพระเอกหมดเลยไหมครับ
น่าจะ
โห
ทุกเรื่องทุกเรื่องเขาเล่นพระเอกอยู่
มึงว่าคนนี้แล้วใช่ไหม
อ่าห้าสิบหกเรื่อง
คนนี้เก้าสิบแปดเรื่อง
โอ้ขิงใส่
โอ้ย
เป็น
จริง
พี่แต่แปลกนะพี่ออยเป็นพระเอกทุกเรื่องพี่เล่นเป็นนางเอกทุกเรื่องพี่เล่นเป็นนางเอกทุกเรื่อง
ใช่ เล่นเป็นนางเอกเยอะมาก
เข้าใจเหรอพี่คนเราต้องกินต้องใช้เนาะ ล่าสุดคอนเสิร์ตโฟอีฟผมยังแต่งเป็นสโนไวท์ขึ้นไปเลยพี่
ไอ้
มีเคยได้เล่นด้วยกันไหมฮะ
มีหลายเรื่องเลยมีหลายเรื่อง
ประมาณ สองสามเรื่องได้อยู่มั้ง
อ่า
ไม่กูบอกหลายเรื่องหลายเรื่องวะ
อ๋อหลายเรื่อง มากมากมากกว่าสองคือก็เยอะแล้วไง
เล่นด้วยกันเปล่าวะ ก็หลายเรื่องอ่ะโอเคเออ
ก็หลายเรื่องไงเออ
ตอนบอกว่าที่เจอกันวันแรกที่บอกไม่ชอบกันอ่ะ
อ่า
มาถึงวันนี้พี่
ก็ยังไม่ชอบอยู่ก็ยังไม่ชอบอยู่ มึงเชื่อกูเหรอ เขาจะกูฟังฟังอ่ะไม่ใช่แค่วันแรกด้วย วันนี้ก็ยังไม่ค่อยชอบ ทุกวันนี้ใน part ส่วนตัวพี่พี่ทำอะไรกันบ้างครับงานอดิเรกอะไรไหมพี่พี่ออย
อยู่บ้านเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนกกับตุ๊กแกอะไรเงี้ย
ฮะ
เลี้ยงตุ๊กแก
เลี้ยงตุ๊กแก
เป็น exotic อะไรพวกนี้
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
อ๋อนี่ไงนกนี่ไง
เห็นบอกว่าพี่เลี้ยงนกเยอะมากเลย
อันนี้ที่เขาเขาบอกไงนกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่าอะไรอย่างเงี้ย มางั้นเลยอ่ะ
ผมว่าใช่แล้วล่ะไม่ชอบกันจริงๆด้วย
ขอบคุณขอบคุณโอกาสแทบเท้าเลย
อย่างหมาต้องพาไปเดินเล่นนกนี่เราปล่อยบินเล่นไหมครับพี่
มีปล่อยในบ้านด้วย
เหรอ
เอาเหรอ
ปล่อย
แล้วเวลาพี่เปิดประตูอย่างเงี้ยมันเคยบินออกไปแล้วกลับมาป่ะพี่
มีก็ปล่อยบินอิสระไปเหมือนกัน
กี่ตัว
สามตัว
แล้วไปเลยไหมพี่
ไม่กลับเลยไม่กลับเลย
เออ ไอ้อาร์ตวันหลังมึงชวนใครมา บอกกูหน่อยนะ
ตอนแรกเราก็ตื่นเต้นนะมึงที่พี่บิลลี่พี่ออยมา
ใช่ใช่ เออเมื่อวานกูอาทิตย์แล้วกูตื่นเต้นมากเลยอ่ะพอกูคุยไปคุยมาปล่อยนกบินหนีแล้วกูเริ่มกูเริ่มงงกับพี่เขาละ
ใช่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 
แล้วอย่างตุ๊กแกพี่พาไปเดินเล่นไหมพี่
ก็พาไป
ผูกคอแล้ว
พาไปเดินเซ็นทรัล
แล้วจังหวะแล้วจังหวะตุ๊กแกมันมัน
จริง
แล้วจังหวะ
จริงเหรอพี่
จริง
จริง
แล้วมันแอปแอปแอไหมพี่
ไม่ร้องไม่ไม่ดุไม่กัดไม่อะไร
ไม่มีชีวิตด้วยไม่มีชีวิตด้วย
ไม่มีชีวิตด้วย
แล้วทุกวันนี้ทุกวันนี้น้องยังอยู่ไหมพี่
อยู่อยู่
อย่างพี่ออยเลี้ยงสัตว์แล้วอย่างพี่ลิฟอะครับทานน้ำก่อนได้นะครับพี่จะเปิดละ
ไม่เป็นไรฮะว่าผมไม่อยากกินผมไม่อยากกิน
กินได้กินได้
พักแล้วไม่กินดีกว่า
ไอ้อาร์ตมึงก็ไปถามตอนพี่ก็จะกินน้ำเนี่ย
ผมผมเป็นคนไม่ชอบคนที่แบบสั่งผมอะไรเงี้ย
ครับครับเอาชิบหายแล้ว
ก็ผมชอบ adventure มากกว่าชอบกิจกรรมนอกบ้านชอบ
ปีนเขา
นี่
ใช่
แคมปิ้ง
เที่ยวแคมปิ้ง
เฮ้ยโอ้ยนี่รถบ้าน
ใช่เมื่อก่อนผมชอบแบบสายเต็นท์
เต็นท์ในผับอะไรเงี้ยพี่หรือว่าเต็นท์ที่ไหน
ไม่ใช่ไอ้อันนั้นเต้นอันนั้นเต้นปกติพี่เต้นพี่เต้น cover ไหมครับ
เมื่อกี้ก็เพิ่ง
หลังจากที่เต็นท์เหนื่อยแล้ว
ใช่ครับเอาเสาร์นี้คอนเสิร์ตแล้วพี่มีเต็นท์ไหมฮะ
เต็นท์อยู่
เต็นท์เยอะเลยได้ครับ
เที่ยวจนเบื่อแล้วก็เลยทำแคมป์ด้วย
ตอนนี้พี่ทำลานแคมป์ด้วยที่ไหนครับ
สุพรรณบุรีที่เขื่อนกระเสียว
อืม
ชื่อด่านช้าง Yes Camp Yes Camp ครับอยู่ที่ตำบล
ถ้าไม่เว้น
ตำบลวังคัน
ถ้าสมมุติสรุปง่ายๆเลยเชิญมาเลยครับมาเช่นเลยที่ด่านช้าง Yes Camp Yes Camp
ครับผม
ครับผม
Yes Yes คือใช่
ตอนแรกไม่แปลกอะฮะ
ใช่ใช่
ตอนนี้แปลกแล้วครับกลับไปมองแคมป์พี่เหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
พี่ลิฟการมีรถแบบนี้เราสามารถจอดนอนไหนก็ได้แบบครับหรือว่ามันต้องเป็นที่ที่เขากำหนดไว้ให้
ถ้าจะให้ปลอดภัยก็คือไปในที่ที่เขากำหนดเพราะตอนนี้มันมีแบบ campsite เยอะละมันจะมีแบบแคมป์
ก็ดีกว่า
เสียบปลั๊กได้มีห้องน้ำมีไฟให้เราใช้
ซึ่งของพี่ก็มีมีปลั๊กมี
มี
อ่าโอเคไปได้เอามาพักโปรโมทคอนเสิร์ตกันหน่อยพี่อาร์ต
อ่ะวันเสาร์นี้แล้วครับคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นยังไงครับพี่ลิฟพี่ออย
ครับ
ครับก็บัตรเนี่ยใกล้หมดเต็มทีแล้วครับแต่ว่าก็ยังมีอยู่นะครับผมก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันวันที่ สิบเจ็ด นี่วันเสาร์นี้นะ
ครับผม
นี้เสาร์นี้
ชื่องานคือ อาร์ เอส
อะไรวะ
Meeting Concert นะครับผม สองพันยี่สิบสี่ Dance Marathon
ครับ
ยกกำลังเต้น Double Degree ทุกความ
ยกกำลังเต้น
ที่สอง
มีใครบ้างฮะมีแรปเตอร์
ครับ
ลิฟออยมีบอยสเกลมี
เกอรี่เบอรี่
มีพิทัศน์นัตะกัวทุ่ง
เจมไวตามินเอ
พี่บอย
ครับ
ว้าว
แล้วก็มี
บาซู
มี guest ด้วย
มี guest ด้วย
อ่าที่มีอยู่ในนี้
วันเสาร์นี้
ครับ
สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ครับ
Impact Arena เมืองทองธานี
บัตรเม้นท์เนี่ย สองพันถึงห้าพันห้า
ครับครับผมใกล้หมดแล้วเหลืออีกประมาณใบสองใบ
อ่า
ใบสองใบเหรอฮะ
ใช่ถ้าใบสองใบไม่ต้องมารายการก็ได้ครับพี่ใช่ครับ
โอเคโอเค
ใกล้หมดเต็มที
อ้าวบัตรราคา ห้าพันห้าร้อย ครับ ห้าพัน สี่พันห้าร้อย สี่พัน สามพัน สองพันห้าร้อย แล้วก็ สองพัน บาท ซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับนี่แล้วก็ทุกช่องทางนะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook อาร์ เอส Showbiz
เขาบอกอะไรนะพ่อหมีจะซื้อให้คนดูเหรอ
อุ้ยอะไรนะ
เขาบอกเมื่อกี้พ่อหมีจะซื้อให้คนดูเหรอบัตร
ถ้าผมซื้อนี่เต็มพอดีนะเพราะว่าบัตรเหลือสองใบ
ก็ดีนะซื้อเลยนะ
สองใบไหมล่ะสองใบเป็นเป็น
ใบละสองพัน
ห้าพันไปเลย
หมดแล้วเหลือเหลือแค่ห้าพันสองใบ
หมื่นหนึ่งแล้วนะ
ทำไมนิ่งอ่ะ
เอาไป
ไอ้อาร์ตคุยดิ เออราคาบัตรเท่าไหร่ถึงได้กระทบไหล่ตุ๊กแกครับ
ดีดีดี
ชอบครับชอบการขายแบบนี้ครับไม่เกรงใจเจ้าภาพดี ไปซื้อบัตรกันได้นะบัตรจะหมดแล้วแล้วก็เล่นเสาร์นี้แล้ว
ครับ
อืม
ใช่
อ่าไปดูกันไปดูกัน
ไทยทิเก็ตไทยทิเก็ต
พี่ๆเป็นอะไรกับลิปตาหรือเปล่าครับไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะครับ
ครับลิฟออยครับ
ครับผม เปิดควันขนาดนี้ห้าบัตรห้าพันตาแดงเลยนะพี่
อ่ะโอเคหมีเมาส์มอยเป็นข่าวที่เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์หน่อยเขาบอกว่าเก็บสามีได้จากข้างถนนชายหนุ่มคนหนึ่งเดินถือช่อดอกไม้อยู่ข้างถนนในมณฑลเหอหนานเหอหนาน
ครับเพื่อน ครับ ครับครับผมเหอนะครับเหอนะครับอ่านดีๆนะครับเหอหนานนะครับในมณฑลเหอสนานนะครับ
ด้วยท่าทางโศกเศร้าแม้วันดังกล่าวจะเป็นวันแห่งความรักก็ตามนะครับนั่นก็เพราะว่าชายหนุ่มเนี่ยเพิ่งถูกผู้หญิงที่เขารักปฏิเสธความรักมา
เชี่ย
ในขณะที่กำลังเดินเศร้าๆอยู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงผู้หญิงอยู่ข้างๆเขาแบบใกล้ๆเลยบอกเฮ้ยเฮ้ยสุดรอ
ขอเสียงผู้หญิงด้วยขอเสียงผู้หญิงด้วย
เฮ้ยสุดรอ
เอ้ย
เขาบอกว่าถ้าคุณไม่ต้องการมันน่ะคุณสามารถให้ฉันก็ได้นะเขาบอกว่าหญิงสาวได้โพสต์เรื่องราวที่เจอลงในโซเชียลมีเดียเนี่ยครับบอกว่าชาวเน็ตเห็นเช่นนั้นก็จึงยุให้ตามหาผู้ชายคนนั้น
เออครับ
ทั้งคู่ได้พบกันจริงๆ
นี่
แล้วก็เริ่มออกเดทกันจนปีหกหกทั้งคู่ได้ประกาศแต่งงานกันแล้ว
นี่
ในวันเดียวกับที่พวกเขาได้พบกันเลย
อืม
ว้าว
นะ
ตอนแรกฟังเก็บจากข้างถนนนึกว่าแขนด้วนอะไรเงี้ย
เออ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 
ไม่ไม่ไม่เป็นเรื่องที่มัน <laughs> อ๋อยอ๋อย
มองไปมุมมองไปมุมมองไปมุมนู้นเลยเนี่ย
ไม่มีพี่แล้วไม่มีพี่แล้ว
เอ้า มันอยู่ข้างถนนแขนด้วน
ตอนนี้มึงบอกว่าผู้หญิงก็พูดว่าอะไรเฮียคนไปคอมเมนต์มาโอ้เขาพูดไทยชัดจังเลยนะครับ กูแบบ
เอ๊ะ
เฮีย
พี่ออยมีลูกยังพี่
มีแล้วมีแล้ว
ร้านนี้ยังฮะ
ยัง
เอ้ย
มีแล้ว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 
เอาเลยเอา
เอาให้ดีได้สัตว์เอาให้ดีนะไอ้
เอา
อ่าลืมไปว่าไลฟ์อยู่
เหี้ย ครับผม
สายแรกใครอู
วันนี้คุณนุ่นครับทราบเคล็ดลับความเป็นแวมไพร์ของพี่ๆครับ
ครับ ไอ้ที่เขามาถามนี่เขาก็หยิบออกมาจากเสื้อ ไอ้ไอ้หู
ถ้าน้องโทรมาตอนนี้โทรมาตอนนี้นะครับ
ดีค่ะ
เฮ้ยอ้อย
ตาดีด้วย
อุ้ยตายตาย
เฮ้ยอ้อย
คุณนุ่นใช่
คุย
เฮ้ย
ไหมครับ
คุยเออพี่คุย
เฮ้ยวันนี้นู่นนู่นเออ
ใช่ค่ะ
คุณคุณนุ่นมาลากุข้างหลังนี่คืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เฮียไม่ใช่บาลากู
ไม่ใช่
มีนะ
ไอ้สัตว์โพ
มีหลายเตา
เชิง
เชิง
เลย
เทียนเทียนเชิงเทียน
เทียนไอ้เฮีย บาลากูเฮียคริสตัลห้อยขนาดนี้
เออ
อายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบเจ็ดค่ะ
โอ้ย
มีเคล็ดลับในการดูแลตัว
ดูเด็ก
แม่
เอง
นั่นไง
แล้ววันนี้ก็มี
หนูก็เป็นคนถามพี่
มีแฟนยังครับ
เอออุ้ย
อุ้ย ตรงๆเลยฮะ
อุ้ย
ค่ะมีแล้วค่ะ
โอ
น่าจะมีครอบครัวแล้ว
้ย
ขอบคุณมากนะครับคุณนุ่นสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยก่อนคุยก่อน
เอาสายต่อไปเลย
คุยก่อน
เป็นรีบ
มีบัตรหรือยัง
เขามา
มีแล้วค่
อ๋
อ่
ะ
อมีแล้ว
า บัตรกลางเต็นท์นะฮะบัตรลานกลางเต็นท์เลย
อะไรนะที่ไหนนะสุพรรณ
Yes Camp
เยอะครับผม
ครับ อ๋อ
ไปไปเดี๋ยวชวนเพื่อนไป
อ่าขอบคุณครับขอบคุณ
อ่า
มีเพื่อนโสดไหม
ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมียิงมีคำถาม
คุณนุ่นระวังนะเดี๋ยวเขาปล่อยนกไปจิกนะ
เออ
ที่บ้านมีแมวมีแมวสี่หมาหนึ่งขาดนกนะคะแบ่งมาได้นะคะ
อ่า
โอ้มัน
เอาละดูอาการ
ขาดออยไหมครับ อ้าวเงียบเลย อย่างเงียบเด็กสัตว์
ด่าเขาทำไมล่ะด่าเขาทำไมล่ะ
เออด่า
ด่าเขาทำไมด่าเขาทำไม
คุณเขาเงียบอยู่
ผมด่าเพื่อน
เอาเหรอ
ผมด่าเพื่อนผม
อ๋อ
คือมันเงียบทั้งห้องเลย ผมเลยตกใจผมว่าไอ้เหี้ยเงียบทำไมอะไรผมไม่ได้ด่าคุณนุ่นนะไอ้เหี้ยแล้วชาวเน็ตแม่งพิมพ์เอ้า ด่าเขาทำไมกูไม่ได้ด่าเขาคอมเมนต์ไม่เหี้ยมากเลยบอกแหมไอ้สัตว์พอมีสองร้อยล้านก็ไม่อ่อนโยนเลยไม่อ่อนโยนเลยนะ คุณนุ่นมีอะไรจะคุยกับพี่
ๆก็จริงๆแล้วคือนุ่นอะสมัยก่อนนะทำนกแอร์แล้วก็มีข่าวข่าวมานิดๆหน่อยๆด้วยความที่เป็น เอฟ ซี แล้วก็แบบเออรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะได้เจอเขาตัวจริงสักทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็เคยไปเจอแค่ตอนในคอนเสิร์ตคือเราจะมีมีอะไรที่แบบเกือบจะได้เจอกันแล้วแต่ก็ไม่ได้เจออะไรเงี้ยแต่ว่ามาเจออีกทีก็คือเป็นแฟนของรุ่นพี่ที่นกแอร์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ล่าสุดที่เพิ่งไปเจอคอนเสิร์ตพี่ลีพี่ออยเป็นเหมือนแวมไพร์แบบโอ้โหดูดีกว่าทุกคนเลย
อยากรู้เคล็ดลับไหม
แน่แน่
เหมือนแวมไพร์นี่เขาติดเที่ยวเดินออกมาฮะตอนร้องเพลง
ไม่ไม่ใช่
ดูเลือดแดนเซอร์
คือไม่เปลี่ยนไปเลยเลย
แอบมีเธออยู่ในใจ ก็พอ
ร้องภาษา
ดูดเลือดหน่อยดูดเลือดหน่อย ดีแล้วที่คุณนุ่นแบบแต่งงานเรียบร้อยแล้วถ้าสมมติวันนั้นจับพลัดจับผลูเจอพี่ออยแล้วเป็นแฟนกันจริงตอนนี้ข้างหลังอ่ะไม่ใช่เชิงเทียนนะเป็นตุ๊กแกเกาะอยู่นะ
ใช่
คนบอกว่าถ้าอยากถ้าอยากรู้ความลับครับก็ให้อ่านใต้คอมเมนต์ครับใช่ครับเพราะจะมีลิงก์ขายของอยู่เพราะจะมีลิงก์ขายของอยู่ อ่ะเราเปิดวาร์ปพี่นุ่นเขาหน่อยไหม
ได้เลยครับขอดูวาร์ปคุณนุ่นหน่อย
เออคุณโอ้โหแต่งงาน
โอ้เขินเลย
คุณนุ่นเล่นกายกรรมด้วยครับตัว
ไม่ใช่
โยคะฟลาย
อ๋อโยคะฟลาย
จะให้ดูแมวหรือให้ดูชาแนลข้างหลังฮะ
เรานี่
แม่เขาให้ดูแมวมึงก็ไม่มองข้างหลังไอ้เหี้ยคุณนุ่นโทรมามึงก็ไม่มองบาลากุ
คุณนุ่นมีอะไรคุยพี่ลิฟพี่ออยก่อนที่
สุดท้ายครับ
อยากเห็นผลงานค่ะเพราะว่าก็มีคนหลายคนที่ยังไม่ลืมพี่สองคนอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ขอบคุณครับ
ผม ขอบคุณนะครับต้องลองคิดดีๆเพราะว่าเพลงดังเขานิ้วก้อยถ้ายุคนี้อาจจะเป็นนิ้วกลางใช่ครับระวังด้วย แล้วก็ร้องที่ลิฟออยเดินมาทำไมมึงจะทำไมมึงจะทำไมมึงจะทำไมกูต่อยเลยมึงต่อยเลย
เขาจะรับได้ไหม
สวัสดีค่ะ
ครับพี่พี่หมวยปกติเพื่อนเรียกหมวยหรือเรียกใหม่ครับ
ทั้งหมวยทั้งใหม่ค่ะ
อ๋องั้นมึงเรียกหมวยเดี๋ยวกูเรียกใหม่ครับ
ก็เรียก
พี่ใหม่ใหม่
ก็เรียก พี่หมวย
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใหม่บ้าง
ครับพี่
สามสิบเก้าค่ะ
อ่า
ใกล้ๆกันเลยพี่หมวย
ใช่ใช่ใช่แล้ว
แล้วคุณใหม่อันนี้คุณหมวยไฟไฟเสียครึ่งนึงครึ่งบ้านเหรอหรือว่าไฟสว่างแค่ข้างหน้าแล้วโซฟายังไงคุณหมวย
ทำไมคะ
ทีละคนดีกว่า
นะครับผมโทษที
ครับครับ
พี่หมวยใหม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามสิบเก้า
สามสิบเก้าครับ
อุ้ยก็รุ่นเดียวกับเราเลยดิ
ใช่
รุ่นเดียวกับผมเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะโอ๊ต
ไอ้ยะไอ้ยะเออ
เออกูอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงรุ่นเดียวกับกูดิ
โอ้
พี่หมวยใหม่ทำอาชีพอะไรครับ
อ่ารับนำเข้ารับผลิตสินค้าจากจีนค่ะ
พี่หมวยใหม่เล่าถึงความประทับใจของพี่ลิฟพี่ออยหน่อย
บอกนำเข้าขนมจีนบ้างไหมฮะ
เออ
อืม
อะไรนะคะ
นำเข้าขนมจีน
เล่าความประทับใจของขนมจีนอะไรวะ
ข้ามไปเถอะ
อย่าไปฟังครับอย่าไปฟังคำถามมีมากมายไม่ถามถามนำเข้าขนมจีนไหมครับ
ข้ามไปเถอะข้ามไปเถอะ
ค่ะก็เริ่มประทับใจพี่ลิฟพี่ออยเนี่ยตั้งแต่ประมาณมหนึ่งค่ะได้เงินค่าขนมไปวันละยี่สิบห้าบาทแต่จะเก็
โอ้
อืมอืม
บทุกวันวันละห้าบาทเพื่อจะแบบว่าไปซื้อแบบซองจดหมายแก้วน้ำลายพี่ลิฟพี่ออยเมื่อวานเลยไปหามาในห้องเก็บของ
ย่า
โอ้น่ารักน่ารักน่ารักเชียว
อ๋อสมุดสมุดไอสตาร์ขับปะ
ใช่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 
อ่าลิปออย
โอ้
แล้วพี่โดนพี่ลิฟกับพี่ออยตกตอนไหนครับคุณหมวยใหม่
ใช่ใช่
เออ
ตั้งแต่เพลงแรกเลยที่ชอบพี่ลิฟพี่ออย
โรบอจอย
อืม
อ๋อ
อ่าไม่อาจเปลี่ยนใจค่ะ
ไม่
เอ๊ะนั่นเจมส์ฮะ
โอ้
อันนั้นเจมส์ครับ
อ๋อ
ครับ
เรานี่
มีคนถามว่าซองลิฟกับออยเนี่ยดูใหม่เพิ่งผลิตจากจีนเมื่อวานเพิ่งผลิตจากจีนเมื่อวานแล้วตีตาม
ไม่ใช่นะ
แล้วนี่คอนเสิร์ตนี่คุณซื้อบัตรเรียงฮะคุณหมวยใหม่
ปกติจะไม่ค่อยไปคอนเสิร์ตเพราะสายตาสั้นนะคะส่วนใหญ่ก็จะไปไปตามร้านที่
ครับ
ไม่ใส่แว่นนะฮะ
พี่ลิฟพี่ออยไปเล่น
ไม่ไม่
ใช่
อืม
ไม่ไม่ถนัดนะ
คอนเสิร์ต Impact มันไกลพี่มันไกลบัตรมันไกล
อืม
ใช่ใช่สายตาสั้นค่ะ
อยากได้ไหมฮะเดี๋ยวพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเขาซื้อให้โอ๊ตเขาซื้อให้
ไปสิไปสิ คุณหมวยใหม่มัน production มัน
ขอบคุณค่ะ
โอ๊ตซื้อให้โอ๊ตซื้อให้
อ้าวไหนบอกสายตาสั้น
เออ
ขอบคุณแรงเชียว
ไอ้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังบอกไม่อยากดูอยู่เลย
ได้ได้ค่ะขอบคุณ
บอกกูซื้อให้เอาเลย
เอาเอาด้วย
ขอไปดูวุ้นวุ้นนะมองเต้นก็ชอบ
เน้น
เลย
เน้นเข้าร่วมไม่ต้องชัดก็ได้
เอาครับผม
เออเออ
ปรับโฟกัสโฟกัสโฟกัสไม่เข้า
บักโฟกัสเลย แหมลบเสียงก็ได้สัตว์บักโฟกัสซะด้วย
ไม่ได้หลบ มันเถอะมันเถอะ แล้ววันนี้ที่โทรมาบอกว่าอยากจะมาเล่าความประทับใจ
ก็คือจะเล่าว่าแบบตอนเด็กๆเนี้ยค่ะชอบเพลงจำได้ว่าน้อยใจ
อ๋อ
น้อยใจเรื่องอะไร
แล้วก็
อืมเพลงอะชื่อเพลงชื่อเพลง
เลอะ อะไรวะเนี่ย
ฮะ
ใช่
ไม่อันนี้ไม่รู้จริงๆด้วย
ดอกอะไรนะพับหัวใจพับเป็นดาวอย่างเงี้ยค่ะใส่ขวดโหลแล้วก็
ชื่อเพลงชื่อ
อ๋อ
ส่งไป อาร์ เอส
อ่า
หรอ น่ารักจังใช้เวลานานไหมคุณหมวยใหม่
น่ารักน่ารัก
ก็ไม่ได้เรียนเลยค่ะนั่งพับตลอดเลย
นั่นไง ตกลงว่าเรา <laughs> ตกลง
เอาแล้วผ่านมาได้ยังไงฮะ
ส่งแยกไหมฮะสองสองโหลหรือว่าโหลเดียวลิปออยโหลเดียวเลย
ใช่ อ่าพี่ออยอย่างเดียวค่ะพี่ออยอย่างเดียวค่ะ
อ่าพี่รีบกลับได้เลยครับเดี๋ยวลุกลุกได้เลยครับพี่ลุกได้เลยครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งเป็นเพื่อนก่อน
แล้วแล้วตอนนี้ตอนนี้เขามีกลุ่มแฟนคลับมีอะไรอย่างงี้ไหมพี่
อ่าจะจะดูตามมี เอฟ ซี อะค่ะเป็นเพจ เอฟ ซี อะไรเงี้ยแล้วก็จะตามแล้วก็จะจดว่าแบบวันไหนพี่เขาไปไหน
อ๋
โอ้ยังจดอยู่เลยน่ารักจัง
บ้างอะไรเงี้ยถ้าว่างตรงกันก็
อ
เลยอ่ะ
จะตามไป
โชว์ให้ดูหน่อยครับว่าพี่ห่วยหรือเปล่าฮะเมื่อกี้
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่หวยฮะ
ไม่ใช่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 จะไปเจอพี่ๆก็คือขอเป็นตามร้านนะ
ฮะ
ได้ถ่ายรูปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ่า
เร็วๆเร็วๆนี้ก็มีอีกนะในกรุงเทพไปเดือนนี้ไป
อ๋อ
อ่าพระรามสามปะคะ
เดือนนี้
โอ้นี่แฟนแท้
ไปเดือนนี้เอ่อวังหินวังหิน
วังหิน
อ่าผิดละผิดแล้ว
อ้าวผิดแล้ว
ยี่สิบเก้ากุมภายี่สิบเก้ากุมภา
ผิดแล้วดูดีๆนะคุณหมวย
วงแล้ว
สวนพระรามสาม
ใหม่จดผิดป่ะเนี่ย
พระรามสามอาทิตย์ของเดือนหน้าเดือนหน้า
ผิดวงไหมผิดวงไหมดูดีก่อน
ใช่ใช่
ใช่วันที่เจ็ดเดือนสามใช่ไหมคะ
อ๋อ
อ่
พระรามสาม
ใช่ใช่
า
อ่
ใช่ใช่ใช่
เจ็ดสาม
า
ใช
คูณร้อยใช่ไหม
่
ไม่ใช่
ยังไงนะ
ไม่ใช่เรื่องเรื่องหวย
เดี๋ยว
ขอโทษครับโทษท้ายพี่หมวยใหม่มีอะไรจะคุยกับพี่ลิฟพี่ออยสักนิดนึง
หวยนะ
หมวยใหม่เนี่ยทำนำเข้ามาเนี่ยประมาณสิบปีแล้วทำคนเดียวแต่ตอนนี้เริ่มแบบอยากจะมี partner ก็เลยอยากได้วิธีการคิด mindset ยังไงในการที่มี partner ในการทำงาน
ใจหายแวบกันเลย <laughs> ใจหายแวบเลย <laughs> ใจหายแวบ
ทำไมคะ
เปิดมาประโยคแรก
นั่นน่ะสิ
ตอนนี้กำลังทำนำเข้าเลยอยากมี partner ในใจกูคิด ไอ้เหี้ยเขาเอาธุรกิจมาขายเลยกูว่า แม่งข่าวกู
อยากจะร่วมหุ้นไหม
เออ
ไม่ก็ถ้ามี partner นะครับ ก็จะปวดหัวครับปวดหัว ยุ่งยากมาก
มันแล้วแต่ดวงฮะ
นี่
ถ้าได้เพื่อนดีก็ดีฮะ
นี่
ถ้าได้เพื่อนเหี้ยก็เหี้ยครับ
ได้
อย่างเงี้ย
ใช่ครับเมื่อกี้ Shark ออย Shark ลิฟพูดแล้ว Shark อาร์ตว่าไงใช่เหมือนรายการ Shark Tank เลยเมื่อกี้ใช่ครับ Shark อาร์ตว่าไงฮะเอากี่เปอร์เซ็นต์ดีห้าล้านสามสิบเปอร์เซ็นต์ไหมฮะ
ผมไม่ซื้อ
ที่ไม่ซื้อไม่ใช่โมเดลไม่ดีนะครับ ไม่มีตังค์นะไม่มีตังค์นะ
ถามอีกคำถามหนึ่งค่ะ ถามว่าคุยยังไงให้ได้คบคะ
อู้คุณหมวย
ใช่
คุณหมวยยังไม่ได้คบกับแฟน
หมวยใหม่มีแฟนแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้คบกับแฟนเหรอฮะ
เพิ่งคบได้สิบวันค่ะ
ไอ้ยา
เฮ้ย
ก็เลยไม่ชัวร์เหรอฮะหรือ
แล้วจะคืนจะคืนนะฮะหรือยังไงนะฮะ
ด้วยความที่แบบว่าโสดมานานก็กลัวกลัวว่าแบบกลัวว่ามันจะเป็นระยะสั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
ผมว่านะอะไรก็เกิดขึ้นได้ ผมว่าอย่าไปกลัวดีกว่า ถ้ามันผิดพลาด มันก็ถือว่าเราได้เรียนรู้
นี่
นี่คมจากพี่ออยละต่อไปพี่ชอตเชิญฮะ
พี่อ้อย
อันนี้พี่คิดว่า เรื่องนี้พี่จะไม่ยุ่ง คุยกันเข้าใจกันลองคบกัน ถ้ามันใช่ก็ถือว่าเป็นบุญ ถ้าไม่ใช่ก็คิดว่า
เป็นบาป
เป็นประสบการณ์
อ๋อไม่ใช่
ที่ได้ชบใครคนหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเขาเป็นวงกันได้ยังไงเป็นสิบยี่สิบปีไว้เหี้ย
สามสิบแล้ว
เอาเปิดวาร์ปคุณหมวยใหม่นะไหม
อ่ะได้
เออ
นี่โอ้โหโคโค่ฟิตนะครับ
อ๋อ
โอ้
นี่ก็ชอบบินเหมือนกัน
นี่เขาบินเหมือนกันเลยอะ
เหมือนกัน
นี่ก็ถ่ายรูปพี่ออยนี่ไง
นี่ไง
อ๋อพี่ออยจำได้ไหม
จำได้ ได้ได้อยู่แล้ว
อันนะเราเปิดวาร์ปพี่พี่ออยหน่อย
เปิดวาร์ป อ่ะพี่ลิฟนี่
ลิฟต์อ๋อ
ลิปปอ
นี่ออยธนานี่ครับ
ออยธนา
วันนี้ขอบคุณพี่ลิฟพี่ออยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเกินไปขอโทษด้วยนะครับสนุกมากๆเลยครับ